สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ได้กำหนดมาตรฐานป้องกันเด็กและเยาวชนก่อนวัยเสี่ยง และในวัยเสี่ยงไม่ให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติด โดยกำหนดนโยบายให้ผู้บริหารสถานศึกษาดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว โดยอาศัยความร่วมมือจากผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย โดยเฉพาะบุคลากรทางการศึกษาทุกคนในสถานศึกษา ซึ่งมีครูอาจารย์เป็นหลักสำคัญในการดำเนินการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียนนักศึกษาให้เติบโตงดงาม และเป็นบุคคลที่มีคุณค่าของสังคม
จากนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ใช้พื้นที่เป็นฐาน ใช้นวัตกรรมในการขับเคลื่อน ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาอุบลราชธานีเขต 4 ได้นำนโยบายนี้สู่สถานศึกษาปฏิบัติอย่างจริงจังอย่างเป็นรูปธรรม ในสถานศึกษาให้เป็นโรงเรียนสีขาว
โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขโครงการนี้เป็นนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการนะครับที่ได้มอบหมายลงมาซึ่งทางสพฐเรานะครับก็ได้นำแนวปฏิบัติลงมาสู่สำนักงานเขตพื้นที่และก็สถานศึกษานะครับเราในฐานะที่เป็นสำนักงานเขตพื้นที่ที่อยู่ใกล้กับสถานศึกษามากที่สุดนะครับเราก็นำเอาแนวนโยบายนั้นนะครับลงสู่สถานศึกษาทุกแห่งนะครับเพื่อที่ว่าให้ดำเนินการตามโครงการนี้อย่างเป็นระบบ
ความสำคัญของสถานศึกษาสีขาวนั้นจากการที่โรงเรียนบ้านโนนบอนนั้นอยู่ในพื้นที่สีแดงนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่นักเรียนจะอยู่กับ ญาติผู้ใหญ่นะครับปู่ย่าตายายกับป้ากับลุงนะครับ โอกาสเสี่ยงที่จะทำให้เด็กเหล่านี้มายุ่งเกี่ยวกับ ยาเสพติดนั้นมีสูงมากนะครับ ทางโรงเรียนได้เล็งเห็นว่าเพื่อให้นักเรียนนั้นมีความปลอดภัยนะครับมีที่พึ่งนะครับ เวลาเกิดปัญหานะครับก็ได้จัดทำโครงการสถานศึกษาสีขาวขึ้นนะครับ วิธีการที่เราดำเนินการอยู่ ก็ ดำเนินการอยู่ใน4เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการเรื่องที่1นะครับก็คือการประสาน กับชุมชนนะครับชุมชนแล้วก็ ผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำท้องถิ่นนะครับทางนายกอบตนะครับทางกรมการปกครองแล้วก็สถานีตำรวจห้วยขยุงนะครับ เรื่องที่2นะครับที่เราทำอยู่ก็คือเรามีการจัดทำหลักสูตรนะครับที่เชื่อมโยงในเรื่องของการดูแลในเรื่องยาเสพติดนะครับจัดทำใน2รูปแบบก็คือในเรื่องของ ที่เป็นกิจกรรมนอกหลักสูตรนะครับอย่างเช่นชุมชนสัมพันธ์เช่นจัด กีฬาต้านยาเสพติด จัดเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรมค่ายเยาวชนไทยห่างไกลยาเสพติดนะครับซึ่งได้รับงบประมาณจากทางอบต.นะครับจาก แล้วก็เราจัดให้มี สถานีตำรวจห้วยกระยุงก็จัดให้ มีครู ที่เป็นครูแดนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจมาสอนมาอบรมในเรื่องของยาเสพติดนะครับรูปแบบที่3ก็คือเราจัดกิจกรรม ที่ให้เด็กได้เรียนนะครับอาจจะในเรื่องของทักษะอาชีพที่จะส่งผลให้เรียนนั้นนำไปใช้ในชีวิตประจำวันเราก็จัดกิจกรรมในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับให้เด็กได้มีกิจกรรมได้ทำตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับกิจกรรมที่4แล้วครับก็กิจกรรมห้องเรียนสีขาวนะครับทางเรียนก็จะให้มีคณะกรรมการ ระดับห้องเรียนนะครับซึ่งนักเรียนก็จะมีหัวหน้าห้องเป็นประธานนักเรียนที่เป็นกรรมการอยู่4ท่านแล้วก็มีครูประจำชั้นเป็นที่ปรึกษานะครับเพื่อให้นักเรียนได้ช่วยเหลือกันหลายๆด้านในเรื่องของวิชาการเรื่องของงาน ต่างๆนะครับนักเรียนที่เกิดปัญหาเขาจะได้ปรึกษาหารือกันช่วยเหลือกันครับก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับเราได้รับรางวัลในระดับเหรียญเงินนะครับระดับทองและก็ระดับเพชรครับ
นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนบอนทุกคน คณะครูบุคลากร รวมถึงชุมชนนะครับ ตระหนักถึงโทษนะครับ และความ อันตรายของสารเสพติดนะครับ โดยทางโรงเรียนนะครับ ได้จัดกิจกรรมนะครับ ชุมนุมกลุ่มสนใจ และก็ทักษะอาชีพนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และก็ห่างไกลยาเสพติดนะครับ เช่นนะครับ กิจกรรมขนมไทยนะครับ กิจกรรมเลี้ยงสุกรพันธุ์พื้นเมือง เลี้ยงปลา ทำอิฐบล็อกตัวหนอนนะครับ กิจกรรมกีฬา กิจกรรมดนตรีนะครับ และอีกหลาย ๆ กิจกรรมนะครับ ให้เด็กนักเรียนนั้นได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์และห่างไกลยาเสพติดครับ ซึ่งกิจกรรมเหล่านี้นะครับ เมื่อนักเรียนนะครับได้เข้าร่วมกิจกรรมเหล่านั้นแล้วนะครับทำให้นักเรียนนั้นมีทักษะและสามารถนำทักษะที่ปฏิบัติกิจกรรมเหล่านั้นไป สร้างต่อยอดรายได้ให้กับตนเอง ให้กับครอบครัว เขาจะเกิดความภาคภูมิใจ และใช้เวลาว่างนั้นให้เกิดประโยชน์ และก็ห่างไกลยาเสพติดครับผม
ได้ดำเนินโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขระดับเพชร โดยดำเนินกิจกรรมดังนี้ โดยให้ความรู้เกี่ยวกับโทษของสารเสพติด ได้ให้ความรู้ในกิจกรรมหน้าเสาธง เดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก พี่และน้องโครงการให้ความรู้ในชั่วโมงแนะแนว สอดส่องดูแลความประพฤติหรือพฤติกรรมของนักเรียน เพื่อส่งให้คลินิกเสมารักษ์ต่อไป
ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับเพชร ได้ดำเนินกิจกรรมจัดทำคลินิกเสมารักษ์ รับแจ้งเหตุ ความประพฤติของนักเรียนผ่านตู้แดงเสมารักษ์ และส่งต่อให้ครูแด ดำเนินการแก้ไขต่อไปค่ะ
รู้สึกภาคภูมิใจ สนุกสนาน สามารถนำไปประกอบอาชีพได้ครับ ที่โรงเรียนนี้ผมได้ทำกิจกรรม เลี้ยงหมู เลี้ยงปลา บล็อกตัวหนอน ขนมไทย กีฬา แล้วก็ดนตรีครับ
ได้เรียนรู้ถึงโทษของยาเสพติดค่ะ แล้วก็ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณ ผู้บริหารโรงเรียน ขอบคุณนักเรียน ขอบคุณคุณครู ขอบคุณ พี่น้องประชาชนทุกคน ที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือ เขตพื้นที่การศึกษาในการจัดการศึกษาในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติ ในนวัตกรรมที่บอกว่าเขตก้าวหน้าสร้างคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน ส่งต่อไปยังสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแห่งความสุขที่เราร่วมสร้าง ซึ่งในปีนี้ เป็นปีที่ประกาศนโยบาย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาวิถีใหม่ นักเรียนอ่านออกเขียนได้ เด็กไทยปลอดภัยทุกคน นโยบายต่างๆจะถูกขับเคลื่อนจะถูก ดำเนินการไปอย่างต่อเนื่อง และยั่งยืนสู่เป้าหมายที่สำคัญคือนักเรียนที่มีคุณภาพเป็นคนเก่งคนดีมีความสุขและเป็นบุคคลที่สังคมต้องการอย่างยั่งยืนและมีความสุขตลอดไปต้องขอกราบขอบคุณทุกท่านทุกส่วนที่เกี่ยวข้องไว้ณโอกาสนี้ครับกราบขอบคุณครับผม
หัวใจสำคัญของสถานศึกษาสีขาว โรงเรียนบ้านโนนบอน คือการบูรณาการจัดทำแผนปฏิบัติการร่วมกันทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง โดยจัดทำกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ให้ครูที่ปรึกษาและนักเรียนที่เป็นแกนนำเป็นผู้ให้ความรู้ ความเข้าใจในการให้คำปรึกษา ตักเตือนเพื่อน กระตุ้นเพื่อน ปลูกฝังค่านิยมที่ถูกต้อง ดูแลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เพื่อให้เยาวชนของประเทศไทย เป็นเยาวชนที่มีความรู้ ควบคู่ด้วยคุณธรรม ไม่ฝักใฝ่อบายมุขและสร้างปัญหาให้กับสังคม สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นพลเมืองที่มีคุณภาพ พัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป